สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าเพิ่นฝันว่า คือจังมีงานศพอยู่ในวัดเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นคนหลาย แต่ว่าปู่เพิ่นที่ผู้ที่ตายไปแล้วค่ะ ปู่ของน้องฟ้าค่ะ เพิ่นก็ได้ย่างออกมาจากเมรุค่ะ น้องฟ้านั่นสิเห็นปู่ชัดเจนกว่าผู้อื่นค่ะ ม่วนอื่นน้องฟ้า เพิ่นว่าบ่ค่อยสิเห็นหน้าเห็นตาคักคือปู่ค่ะ ปู่เพิ่นผู้ที่ตายไปแล้วนี่ค่ะ น้องฟ้าแนมไปเห็นปู่ชัดเจนเลยค่ะ ปู่เพิ่นได้กินกล้วยค่ะ ได้กินกล้วย ถือกล้วยหน่วยหนึ่ง กินมานำทางเนาะค่ะ กินย่างเลาะบัดนี้เลาะอ้อมอยู่ น้องฟ้าก็แนมนำปู่ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องฟ้าสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ กลับไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้มาติดตามโค้งสุดท้ายของน้องฟ้าเนาะค่ะ น้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นปู่ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของน้องฟ้านั้นสิเป็นไปเป็นมาแบบใดก็ให้น้องฟ้านี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้องฟ้าฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนเนาะจ้ะ ก็ได้ฝันนะจ้ะ ฝันว่า อั่น ไปอยู่ในบริเวณวัดนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
คล้ายคล้ายว่ามีงานหยังสักอย่างนะจ้ะ บัดนี้ในความฝันนั้นก็เห็นปู่นะคะ ปู่เพิ่นย่างมา ปู่นี่คือพ่อของแฟนนะคะ เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วนะจ้ะ
ค่ะ
ในความฝันนั้นเพิ่นก็ใส่เสื้อ เสื้อไหมออกน้ำตาลนี่ล่ะ
ค่ะ
กางเกงนั่นเป็นกางเกงขาครึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ใส่รองเท้านะคะ ย่าง ย่างมานะคะ ได้ย่างมาน่ะก็ถือกล้วยมานำนะคะ ย่าง ย่างกินกล้วยย่างมาหานะคะ
ค่ะ
ในความฝันก็เลยว่า เอ้า เพิ่นคือบ่ใส่เกิบ บัดนี้ในความฝันก็เลยได้ไปถามผู้เฒ่าว่า อั่น อยากทำบุญให้เพิ่นนี่ ทำ ทำบุญใส่บาตรแล้วหยาดน้ำเอ่ยชื่อเพิ่นบ่จ้า เลยถามว่า
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า บ่ทันแม่นเพิ่นว่า ลุงผู้หนึ่งก็เลยได้เอ่ยขึ้นว่าให้นิมนต์พระมา แล้วก็ถวายซองเพิ่น ให้เพิ่นสวดพิธีต่างหาก แล้วก็ซื้อสิ่งที่ต้องการทำบุญไปให้เพิ่นนั่น
ค่ะ
ไปให้ครูบาเฮ็ดพิธีให้เพิ่นว่านะคะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็ย่างอยู่ในวัดหั้นล่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็บ่ บ่ได้ไปไสมาไสนะจ๊ะ ก็ได้นอนตื่นขึ้นนะจ๊ะ บ่ได้ฝันโดนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้น เพิ่นย่างกินกล้วยนั่น เพิ่นย่างมาหาน้องฟ้าแม่นบ่คะ
ในความฝันนั้นก็บ่เชิงว่าย่างมาหาน้องฟ้านะจ๊ะ เพราะว่าน้องฟ้าน่ะก็ยืนอีกหม้องหนึ่ง แต่ว่าเห็นเพิ่นย่างออกมา หลังบริเวณที่เพิ่นย่างมาน่ะมันสิเป็นเมรุนะคะ เป็นเมรุมาศ เพิ่นย่างออกมา น้องฟ้าก็เห็นเพิ่นย่างมาหั้นล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าย่างมาหาไผนะคะ
อืม แต่ว่าก็บ่ได้มาหาน้องฟ้าแต่ว่าหากว่าเห็นเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะ
เป็น เป็นงานในวัด
ประมาณนั้นจ้ะ
บัดนี้คือในความฝันนั้น น้องฟ้าไปหยัง
คล้ายคล้ายว่าไปงานศพนี่ล่ะจ้ะ
เหมือนไปงานศพเนาะ
ค่ะ
คือตอนเห็นเพิ่นนั่นก็ คนในวัดนั้นก็
ย่างหลาย
หลาย
แม่นค่ะ คนหลายค่ะ
ใส่ชุดดำบ่คะในความฝัน
ในความฝันมันก็เบิ่งบ่ชัดเนาะค่ะว่าไผใส่เสื้อสีหยัง มันก็เบิ่งบ่ออกนะคะ แต่รู้ว่าแต่มีคนย่างอยู่นั่นหลายนะคะ
แล้วก็รู้แต่ว่าเจ้าของนี่เห็นปู่เจ้าของ
แม่นค่ะ เห็นเพิ่นชัดกว่าหมู่นะคะในความฝัน
เหมือน เหมือนเพิ่นย่างมาแต่ทางเมรุ
แม่นค่ะ เพิ่นย่างหันหลังออกมาจากทางเมรุน่ะ
อื
เดินหน้าออกมานะคะ
ม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในมือก็ถือกล้วยมานำ
ถือกล้วยค่ะ กินไปแล้วคำหนึ่ง แล้วแบบย่างไปนำกินไปนำน่ะค่ะ กล้วยหน่วยหนึ่ง
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่น้องฟ้าฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่
พึ่งฝันเห็นเพิ่นครั้งแรกนี่ล่ะจ้ะ
อืม
ค่ะ
ก็แปลกอยู่เดะเนาะน้องฟ้าเนาะ ว่าเพิ่นหันหลังย่างออกมาจากเมรุ
ค่ะ
บัดนี้อายุเพิ่นนี่จักปีน้องฟ้า
อายุเพิ่นน่ะก็เจ็ดสิบสองนะจ๊ะ
เจ็ดสิบสองเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้น้องฟ้าตีตัวเลขจากความฝันนี่น้องฟ้าสิตีตัวใด
ก็ให้ตีก็ ผู้เฒ่านี่ก็นามเก้านะจ๊ะ ก็เป็นเก้าเนาะ
ค่ะ
กินกล้วยนี่ก็ กล้วยก็เก้า
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ตายไปก็คงสิเป็นศูนย์นะจ๊ะ
ค่ะ
ก็เก้าเก้าศูนย์ แต่ว่าเก้านี่กับหกมันก็เลขตัวเดียวกันนะจ๊ะ ก็ให้หันขึ้นหันลงก็เป็นหกก็ได้ เป็นเก้าก็ได้ อาจจะเป็นเก้าเก้าศูนย์หรือเก้าหกศูนย์นะคะ
ค่ะ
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 บัดนี้กล้วยเพิ่นกินอยู่นั่น เพิ่นถือมาจักหน่วยน้องฟ้า
หน่วยเดียวค่ะ
ถือมาหน่วยเดียว
หรือหรือสิแปลอีกจั่งหนึ่งก็เป็นเก้าหนึ่งศูนย์ค่ะ เพราะว่าก็กล้วยหน่วยหนึ่งนะคะ
อ๋อ ก็ได้กินไปพร้อมเนาะ
แม่นค่ะ กินไปค่ะ
กิน กัดไปคำหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้เบิดหน่วย
แม่นค่ะ บ่ทันได้เบิดหน่วยจ้ะ
อืม เก้าเก้าศูนย์ เก้าหกศูนย์
ค่ะ
กับเก้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ น้องฟ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่หมุนหน้าหมุนหลังเนาะ ตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันของน้องฟ้านี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วจ้ะ มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ
มีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อายุของปู่นี่ก็เจ็ดสิบสองเนาะค่ะเนาะ น้องฟ้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของน้องฟ้าค่ะ เพิ่นฝันเห็นปู่ค่ะ ย่างออกมาจากเมรุ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมกับน้องฟ้านี่โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยกันซุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องฟ้า เพิ่นฝันว่าคือจังอยู่วัดเนาะค่ะ อยู่วัดเป็นงานศพก็เห็นคนพ่อเลื่อนล่างนี่ค่ะ เห็นบ่ชัด แต่ว่าปู่เพิ่นที่ตายไปแล้ว เพิ่นเห็นชัดค่ะย่างออกมาจากเมรุค่ะ ปู่เพิ่นย่างออกมาจากเมรุ ถือกล้วยหน่วยหนึ่งค่ะ ถือกล้วยหน่วยหนึ่ง กัดกินค่ะ กัดกินกล้วยเนาะค่ะ น้องฟ้าเพิ่นก็แนมนำปู่เพิ่น ปู่เพิ่นก็ย่างเกิบบ่ใส่ค่ะ บ่ได้ใส่รองเท้าเนาะค่ะ ย่างออกไป ตัวเลขของน้องฟ้าที่ฝันเห็นปู่ น้องฟ้าเพิ่นแปลเก้าเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นฝันว่าปู่เพิ่นกะเฒ่าแล้วก็เป็นเก้า กล้วยหน่วยหนึ่งก็เก้าค่ะ เก้าเก้าศูนย์ น้องฟ้าว่าเก้าอาจสิเป็นหกก็ได้ค่ะ เก้าหกศูนย์ค่ะ เอาหัวลงน้องฟ้าว่า เก้าหกศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ อายุของผู้ตายเจ็ดสิบสองปีค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกหก อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำแน่เด้อค่ะ ไผบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสาน ฝากช่องแน่เด้อค่ะ กดติดตามให้ป้าบนคนอีสานนำแน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้โชคโชคหมานหมานลำลำด้วยรวย เฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของน้องฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ